กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการคนหลังข่าวกับคนทันโรคค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของอาหารการกินนะคะว่าอาหารอะไรบ้างที่ถือว่าตอบโจทย์ความต้องการของร่างกาย แล้วกินอย่างไรถึงจะเหมาะสมกินอย่างไร ถึงจะพอเหมาะแล้วเกิดประโยชน์ไม่เกิดโทษหรือไม่เกิดโรคกับร่างกาย ในขณะเดียวกันก็จะบอกด้วยนะคะ ว่าจะมีอาหารชนิดใดบ้างที่จะก่อให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ ผู้ที่มาบอกเล่าให้เราได้รับทราบข้อมูลนะคะ นั่นก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิดาประโชติการ ท่านเป็นนายกสมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทย ที่ได้มีโอกาสบรรยาย ให้ผู้เข้ารับการอบรม หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่ 2 หรือไฮด้า 2 ได้รับฟังไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
ต้องประเมินร่างกายเราก่อน ท่านต้องเช็ค LDL คอเลสเตอรอลของท่านนะคะ เพราะว่าไข่แดงมันจะมีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เพราะมันมาจากสัตว์ ตอนนี้ไข่แดงเนี่ยปกติจะดีนะมันมีเลซิติน มันจะช่วยในเรื่องของ สมองสื่อประสาท นี้ถ้าเผื่อ LDL เราสูงดูนะคะ ในตัวเรา แล้วเราเนี่ยอยู่ในสภาพ LDL ถ้าวิ่งไปมา เอางี้ก่อนไขมันไม่ดี ถ้าวิ่งอยู่ในเลือดเราเฉยๆ ไม่เป็นอะไร จนกว่ามันไปเจอกับอนุมูลอิสระ ถ้ามันเจอกันเมื่อไหร่นะคะ ไอ้ LDL กับอนุมูลอิสระมันชอบกันมากเลย มันจะไปเกาะกัน พอเกาะกันเสร็จมันก็จะตกลงมาที่หลอดเลือดเรา แล้วก็ซึมเข้าไปในผนังหลอดเลือดเรา แล้วก็ทำให้เกิด inflammation คือบวม หลอดเลือดเราดีๆ ก็จะตีบลงตีบลงเรื่อยๆ จนกระทั่งติดแบบนี้ เป็นหลอดเลือดตัน เลือดก็ไปเลี้ยงไม่ได้ ถ้าไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ก็หัวใจวาย ไปเลี้ยงสมองไม่ได้ก็ stroke นะ เพราะฉะนั้นถ้า LDL เขาถึงจะบอกคอเลสเตอรอล ถ้าอยู่เฉยๆ ถึงแม้ว่ามีตัวไม่ดี ตัวไม่ดีก็คือเวลาเรากินคอเลสเตอรอลเข้าไปเนี่ย มันจะถูกขับออกอยู่แล้วด้วยธรรมชาติจากน้ำดีเรานะ ด้วยธรรมชาติมันจะถูกขับออก แต่พอแก่ตัวลงน้ำดีเราน้อยลง คอเลสเตอรอลก็จะเพิ่มขึ้น เอาง่ายๆ นี่พูดแบบง่ายๆนะ เสร็จแล้วเนี่ยตัว LDL เอ้ยตัว HDL ตัวดีเนี่ย ถ้ามันมีเยอะในร่างกายเราเขาจะกลับไปเก็บไว้ที่ตับ นะ แต่ถ้าเกิด LDL ดันเอาที่เมื่อกี้ HDL ไปเก็บที่ตับ เอาออกมาวิ่งเพ่นพ่านในเลือดเยอะแยะ งั้นคำถามก็คือไอ้ตัวไข่แดงเนี่ยมันจะมีพอกินเข้าไปเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูง แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น LDL ตัวไม่ดีอยู่ด้วยนะคะ นี้พอกินเข้าไปเนี่ยถ้าเราไม่ได้เจออนุมูลอิสระนะหรือท่านกินไขมันอิ่มตัวเยอะที่มาจากสัตว์ตัวเช่น คอหมูย่างหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเกิดอนุมูลอิสระเยอะโอกาสเสี่ยง probability ในการที่มันไปจับกับไอ้ตัว LDL ก็จะสูงขึ้น ดังหรือถ้าเผื่อนั้นวิธีแก้ก็คือถ้าท่านประเมินตัวเองแล้วนู่นฉันอยู่บนอมก๋อยไม่มีอากาศสบายสบายไม่มีทางเจออนุมูลอิสระท่านกินไข่แดงทุกวันวันละกี่ฟองท่านก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะมันไม่เจอกับอนุมูลอิสระ เราไม่แนะนำให้กินยาอยู่แล้วเพราะยาเนี้ย ไอการเผาผลาญมันจะ alter มันจะผิดปกตินะมันมีหลายคนที่กินยาลดน้ำหนักแล้วเสียชีวิตนะเพราะร่างกายเราเนี่ย ขบวนการเร่งต่างๆมันมีหัวใจจะเต้นเร็วมากเลยนะบางทีเนี่ยหัวใจเต้นปุบปับปุบปับเพราะมันต้องการเผา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเผาได้มันได้พลังงานมันก็ไปทำให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นก็มีคนเสียชีวิตจากกินยาลดน้ำหนักนั้นเราไม่แนะนำนะคะแต่มันก็จะมีธรรมชาติที่เขาเรียกฟังก์ชันเช่น ไปกินแคปไซซินนะแคปไซซินพบได้ที่ไหนในพริก นะพริกเนี่ยมันเวลากินพริกเนี่ยเหงื่อกาฬเราแตกแน่เลยหัวใจก็จะนั่นเลือดสูบฉีดอันนั้นก็คือการใช้แบบอีกแบบหนึ่งเขาเรียก functional ก็คือมีการกินพวกพริกไทยพริกสดที่มันมีแคปไซซินในการเผาเร่งขบวนการเผาผลาญแบบมากขึ้นแต่นั่นก็ไม่ใช่ธรรมชาติยกเว้นคุณไปกินส้มตำเยอะๆแล้วใส่พริกอย่างนั้นนะคุณก็จะ มันก็จะเผาไปด้วยนะคะ
แต่สงสัยอะค่ะ
เพราะนั้นก็ไม่ได้แนะนำให้ทานแบบนั้นแต่ถ้าว่าการทาน
ทำไม
IF เนี่ยก็คืออดอาหาร
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปกินอีกทีหนึ่ง12 ชั่วโมงร่างกายมันก็จะถูกเผาไอ้สิ่งที่เรามีแต่ถ้าคุณผอมอยู่แล้วแล้วคุณไปทำ IF นะสิ่งที่ร่างกายตามมาก็คือไม่มีไขมันให้เผามันก็หันไปเผาเชื้อเพลิงอันที่3คืออะไรคะโปรตีน กล้ามเนื้อจะแฟบทันทีเลยเพราะมันไปเผากล้ามเนื้อ muscle mass ของเราออกมาดาราที่เห็นน่ะบ่อยๆเนี่ยก็คือไม่มีกล้ามเนื้อแฟบแขนขาเล็กนิดเดียวอย่างเงี้ย คืออันนั้นเขาอย.เขาให้เนื่องจากเขาดูผลิตภัณฑ์แล้วมันเป็นตามเกณฑ์เขาไม่มีสิ่งที่เป็น toxic นะแล้วมีการนั่นเขาก็โอเคให้เป็นผลิตภัณฑ์เขามี category ที่ชื่อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะแต่ไม่มีส่วนผสมที่เป็น toxic อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ให้ นะอย.เขาก็ให้ ไปนะคะเพราะฉะนั้นเราในแง่ของผู้บริโภคถ้าเขาดูแล้วตามกฎหมายเขาไม่ได้มีสิ่งที่ต้องห้ามนะเขาก็ขายได้แต่มันเป็นเรื่องที่เราที่เผื่อเป็น educator หรืออะไรก็ตามก็คงบอกว่าถ้าเผื่อทานต้องประเมินนี่ไงวันนี้ร่างกายตัวเองท่านดูซะก่อนถ้าไอ้ดารานั้นผอมกกมาเลยยังจะมากินนี้อีกอาจารย์ก็ถามว่าแล้วมันจะไปเผาอะไรกันอีกอ่ะใช่ไหมก็ต้องนอกจากเผาอีกกล้ามเนื้อตัวเองอ่ะก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเขาสู้ไปเพิ่มการออกกำลังแต่ออกกำลังมันก็ยากไงอาจารย์อยากลดน้ำหนักเกือบตายก็ยังไม่ได้ออกเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบที่เขาคิดใช่ไหมอย่างของอาจารย์นี่ต้องลดอะไรมาลดแป้งตัวเดียวเลยเพราะไขมันไม่มีผลกับอาจารย์แต่ไขมันแป้งนี่ชอบคนไทยชอบกินแป้ง เพราะว่าเรากินข้าวเป็นหลักเนี่ยเรากินข้าวเป็นหลักมาตั้งแต่ไหนค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วหลักในการรับประทานอาหารเพื่อที่จะไม่ให้เกิดโทษกับร่างกายเนี่ยเริ่มต้นเลยเราต้องมีสตินะคะต้องประเมินความต้องการร่างกายของเราก่อนจะได้กินให้พอดีกินให้เหมาะสมไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปค่ะรายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ